ไม่ใช่หมอดูไม่ใช่หมอเดา เป็นแค่คนที่ชอบอ่านดวง ดวงรายวันประจำวันที่ เจ็ด เมษายน สองห้าหกห้า คนที่เกิดวันอาทิตย์ อาจเป็นวันที่ท่านกดดันตัวเองมากไป งานค่อยๆทำ อย่ารีบร้อนจนเกิดการผิดพลาด เงินมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ ความรักทำให้ไม่สบายใจ คนที่เกิดวันจันทร์ เป็นวันที่โชคเข้าข้างเต็มๆ งานทำน้อยแต่ได้มาก เงินทองไหลมาเทมา ความรัก มีมากจนทำใจเลือกได้ลำบาก คนที่เกิดวันอังคาร เป็นวันที่ทำอะไรก็ดวงขึ้น งานจะเข้าทาง สำเร็จเป็นอย่างมาก เงินทอง มีเพิ่มเติมอีกมาก ความรัก เลือกได้ก็เลือกสักคนนะ คนที่เกิดวันพุธ เป็นวันแห่งโอกาสและความก้าวหน้า งานมีลู่ทางดีๆ ให้ท่านได้ก้าวหน้า เงินทองก็มีพอใช้ ความรัก มีโอกาสพบเจอคนดีๆ และถูกใจ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี เป็นวันที่สิ่งที่ขาดหายจะถูกเติมเต็ม งานที่ค้างคาจะมีโชคดีและได้ทำจนมันสำเร็จ เงินทองเริ่มดีขึ้น ความรักมีเกณฑ์พบเนื้อคู่ คนที่เกิดวันศุกร์ เป็นวันที่น่าเบื่อแต่โคตรสบาย งานสบายกายแต่อึดอัดใจนิดหน่อย เงินทองไม่มีปัญหา ผู้ใหญ่เมตตา ความรัก เบื่อ ก็ต้องทนเอานะ คนที่เกิดวันเสาร์ เป็นวันที่ได้มีชีวิตมันๆ อีกหนึ่งวันของท่าน งานมีอะไรสนุกๆท้าทายความสามารถ มีเข้ามาให้ทำ เงินทองลุ้นเงินก้อนโต ความรัก นอกกาย หานอกใจไม่ จบไปแล้วนะคะ กับดวงรายวันในวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขกันนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อย่างมงายกันมากนะ